ค่ะ
ทีนี้ พอ10 กว่า10 ปีปีแรกเนี่ย ผมต้องตอบคำถามที่เดิมๆซ้ำๆซากๆวันหนึ่งเกือบ10ราย ว่าทำยังไงจะใช้ชีวิตแบบไหนนะ เขาก็บอกว่าผมก็เลยบอกว่ารถคุณเคยขับรถประเภทนี้ไหม คุณใช้รถอะไร
ค่ะ
นะมาบางคนบอกว่าไม่เคยขับเลย
คือจะไปออกมาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะ
แต่อยากออกคือแนวทางเขาว่าอยากออกอยากทำอยากพักผ่อน พอ ผมถามคำถามพวกนี้ไปว่าอายุคุณเท่าไหร่
ค่ะ
บางคนโทรศัพท์มานะผมก็ต้องถามข้อมูลก่อน อายุเท่าไหร่60พอ60ปั๊บเนี่ย ผมบอกว่า ผมไม่แนะนำให้ขับ
อา
เพราะว่าบางทีเนี่ย
เพราะไม่เคยขับมาก่อนไง
อายุ60
ไม่ได้อยู่มือกันมาก่อนค่ะเข้าใจ
ใช่ครับไม่ใช่ง่ายนะครับอ้าว ผมยังรู้สึกว่าใหม่ยังขับเก่งนะผู้หญิงคนนี้ขับเงี้ยน้ำหนักการทรงตัวรถการวิ่งการอะไรต่างๆ
ค่ะ อา อา
การควบคุมการทักษะต่างๆ
มันต้องมีประสบการณ์
ต้องมีประสบการณ์ต้องเคยขับนะฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
อยู่ๆมาขับมาเนี่ย ในวัย60เนี่ย ผมไม่แนะนำ
เพิ่งมาเริ่ม ไม่ดีแน่
อันนั้นคือข้อแนะนำที่ผมบอกว่า มีรถอะไร บางคนก็บอกมีปิกอัพปิกอัพก็ทำได้
ใช้อันนั้น
รถเก๋งก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่า คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม กล้าเปลี่ยนไหมกล้าเปลี่ยนในทำนองนี้ว่า จากที่เดิมเนี่ย อยู่บ้านสบายๆนอนห้อง กว้างๆนอนเตียงกว้างๆกลับมานอนที่
ค่ะ ค่ะ
แคบๆใช่
น้ำก็ต้องใช้จำกัด ไฟก็ต้องนึกว่าจะ
ฮะ ผมบอกว่าถ้าเปลี่ยนใช่ถ้าเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย
ใช้ให้พอยังไง
คุณมาเที่ยวได้
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คุณมาเที่ยวออกไปนี้ไม่ได้ เพราะมันไม่มีสะดวกสบายนะครับ
<chuckles> ไม่ ใช่ มีคนหนึ่งถามใหม่บอกว่าจะพาคุณแม่อายุ 83 มาด้วยได้ไหม ใหม่บอกว่า "มันไม่สะดวกเท่าไรนะคะ
ใช่
" เขาบอกว่า "อ้าว ไม่ใช่สะดวกเหรอ จอดปุ๊บก็ลงไปเที่ยวได้เลย"
ใช่
จริง ๆมัน
คือในความรู้สึกของคนที่ไม่เคยเที่ยวเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้อแนะนำของผมเนี่ยจะแนะนำไปเนี่ยผมจะหาข้อมูลส่วนตัวเขาก่อน
ค่ะ
ว่าคุณอยู่ยังไงใช้ยังไงเคยออกมาไหม
ค่ะ
นะถ้าว่าไม่เคยออกมาแล้วจะมาแบบเนี้ยนะผมบอกผมไม่แนะนำต้องมาหัดใหม่หมดเลย
ต้องมาหัดใหม่หมดเลยนะคะ
แล้วบางคนว่าผมไม่ บางคนก็คิดว่า ฉันไม่พร้อมนะ ผมบอกว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครพร้อม100%นะฮะ
ไม่มี
คุณเริ่มออกมาก่อน
รอไม่มีวันพร้อมค่ะถ้ารอวันพร้อมไม่มีวันชค่ะค่ะ
ไม่มีถ้ารอวันพร้อมคุณไม่ได้ออก ผมบอกเนี่ยคุณไม่ได้ออกนะ ผมบอกให้ออกมาก่อน แล้วค่อยๆแก้ไขป่รับปรุงไปเรื่อยๆเพราะ
ค อย ๆแกะไป ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันแก้ไขปรับปรุงเพิ่มไปเรื่อยๆได้
ค่ะ ค่ะ
<coughs> จากออกมาครั้งแรกมี อุปกรณ์สัก5ชิ้น เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา1ปีผ่านไปมันจะถึง20ชิ้น
ค่ะ แต่มันต้องมีไอ้นู่นต้องใช้ไอ้นี่ต้องมีของต้องมี
ใช่ครับ มันต้องออกมาก่อนนะฮะ
ค่ะ
ผมบอกว่าอันดับแรกเนี่ยที่คุณมาเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนได้ ถ้าเปลี่ยนได้ คุณจะเจอประสบการณ์ใหม่ๆ คุณจะเจอมิตรภาพใหม่ๆ คุณจะเจอประเภทอะไร ความรู้สึกที่ดีๆต่างๆ ในชาวแคมป์
แค่เตรียมใจมาค่ะยังไม่ต้องคิดอะไร
ไม่ต้องคิดอะไรก่อน
มาเจออะไรก็แบบนั้นนะคะค่ะ
เนี่ยผมจะตอบคำถามเรื่องนี้ประเภทนี้เยอะมาก
ค่ะ
สุดท้ายตอนหลังเนี่ยนะฮะ วงการแคมป์เนี่ยจากที่ผมทำออกมา
ค่ะ
5 ปี 5 ปีแรก
ค่ะ
ผมเคยประเมินไว้ว่า5 ปีหลังเนี่ยคอยดูว่าแคมป์เนี่ย จะบูมมากแล้วก็ จะพัฒนาไปเยอะมาก ซึ่งตอนนั้นรถตู้ยังไม่มี รถนอนตรงนี้ยังไม่มี
12 ปีเหรอคะคันนี้
12 ปี เข้าปีเนี้ย
ทำเองเลยเหรอคะ
12 ทำเองทั้งหมด
อืม
พอพ้นจากที่ผมประเมินวิเคราะห์ไว้
ค่ะ
รถตู้เก่าๆขายดี
ค่ะ
เกี่ยวกับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องให้ความพิเศษหรือความสำคัญของโควิด
ค่ะ
ถ้ายังไม่มีโควิด การเปลี่ยนแปลงแคมป์ก็ยังไม่เกิดขึ้นใช่
สถานการณ์ก็พาเราไปค่ะค่ะ
พอโควิดมาปั๊บนี่นะปรากฏว่าการท่องเที่ยวนี่เปลี่ยนรูปแบบใหม่หมด
ค่ะ อืมค่ะ
นะทุกวันนี้ผมดีใจ ดีใจตรงไหนไหมฮะ ดีใจที่ว่า มันเกิดชาวแคมป์ใหม่ๆขึ้นมาเยอะมาก
ค่ะค่ะ
นะแล้ววิถีชีวิตการชาวแคมป์เนี่ยจากเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยสัมผัสจากอะไรต่างๆนี่เปลี่ยนกลายมาเที่ยวแคมป์
ค่ะ
ทำให้เกิดอาชีพเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ปรับปรุงรถสร้างรถ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
นะผมดีใจตรงนี้
ค่ะ
ตรงที่ว่า บ้านเราเนี่ยกลายเป็นว่าชาวแคมป์เนี่ยนะฮะที่มาเที่ยวเนี่ยอาจจะแตกต่างจาก การใช้ประโยชน์ แต่ก็ไม่แพ้ชาติอื่น
ค่ะค่ะ
ดีใจเยอะ
คึกคักมากเลยนะคะ <chuckles> คึกคัก
<laughs> คึกคักมากครับ
วงการคึกคักค่ะค่ะ
มันก็สร้างได้อาชีพนะฮะ
อืมค่ะ
เอกชนลานเอกชนเพิ่มอีก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อุปกรณ์แคมปิ้งเยอะมีให้เราเลือกอีกแถมไม่แพงแล้ว
ใช่ ใช่ใช่สมัยก่อนเขาก็จะกีดกันรถหน่อยนะคะเขาก็จะ นึกว่าจะมีแต่เต็นท์ไงเดี๋ยวนี้รถเข้ามาใหม่ๆก็ยัง
ใช่
เจ้าของลานก็จะยังงงอยู่อาจจะไม่ให้เราเข้า
ใช่
ไม่ให้เราไปเหยียบหญ้าก็อันนั้นเราก็ต้องปรับตามเขานะคะค่ะ
ใช่ ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ถึงขนาดนั้นนะผมมองด้วยว่า
ค่ะ
เป็นการสร้างอาชีพอีกแบบหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ซึ่งว่ามันไม่ได้หยุดแค่พัฒนาตรงนี้นะต่อไปข้างหน้าจะดีกว่านี้
ค่ะ
<coughs> รถตู้จะน้อยลง จะเปลี่ยนเป็นรถที่
แบบนี้
อเนกประสงค์เยอะขึ้น
นะคะ
แล้วคอยดูฮะนี่ผมคิดว่า
เพราะอะไรรถตู้ถึงน้อยลงอะคะ ลุงวิทย์ว่า
คนนะฮะมันเหมือนเราสร้างบ้านหลังหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สร้างบ้านห้องเดียวหรือว่าชั้นเดียวหรือว่าแสะสามสี่ห้อง พอเริ่มอยู่แล้ว มาเริ่มว่าอิ่มตัว
ค่ะ
ผมประเมินว่า คล้ายกัน พอมีฐานะดีขึ้นการงานดีขึ้น
ค่ะ
แล้วไอ้ใช้บ้านหลังเนี้ยนานแล้ว
อ๋อค่ะ
เราก็อยากขึ้นเป็นชั้นสองไง
อ๋อ ค่ะ
นะมันเหมือนกับการชาวแคมป์เนี่ยใช้รถตู้มาตั้ง5 ปี
ค่ะ
ผมอยากจะขึ้นชั้นแล้วเอารถสะดวกหน่อย
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
มันจะกลายเป็นรถ อีกประเภทหนึ่ง
เขาอย่างงี้ไง หมายเห็นรถตู้อะ สมัยแรก ๆ เลยอะ เขา ที่ใหม่ไม่ทำรถตู้ เพราะว่า ปีแรก ๆ ที่เขาทำกันน่ะค่ะ มีแต่รถตู้นอนไม่มีห้องน้ำ
ใช่ใช่
ทีนี้ก็เลยมาทำรถเป็นกระบะค่ะ
คันนี้ถึง10 ปียังครับ
ใหม่ทำ 6 ปีค่ะ
อ๋อ6 ปี
6 ปี 6 ปีค่ะ
ก็ถือว่า
ก็นาน
เก่งเก่งตรงที่ว่าสามารถนำพาไปเที่ยวได้โดยที่คนคนเดียวและผู้หญิง
ใช่
ซึ่งในน้อยคนนะฮะที่จะกล้าออกไปแบบนี้
ใหม่ไม่มีตัวเลือกค่ะ ใหม่ไม่มีคู่ที่แบบว่า
เอ่ อ
ค่ะ
<laughs>
ใหม่ก็
อันนี้ อันนี้อันนี้นี่มันจำเป็นฮะ
อันนี้บุญ <laughs> อันนี้วาสนาที่แบบเรา
<laughs> จำเป็นที่ต้องพาไปฮะ เออ
เลือกไม่ได้ค่ะ
อ่า
ใหม่ก็เลยต้องมาคนเดียว
ถ้าเขาไม่ป่วยนะ ผมก็ไม่ถึงขนาดนี้หรอกทีนี้เขาป่วยปุ๊บนี่นะผมก็เลยเปลี่ยนแปลงการเที่ยวลงทุน
ค่ะ
เปลี่ยน
ใหม่ว่านะคะ
เปลี่ยนจาก กางเต็นท์มาทำเป็นรถไง
ลุงวิทย์ ป่วยก็ส่วนหนึ่งค่ะ หมายว่า หลักเหตุสำคัญเลยที่เป็นอย่างงี้ได้ ความรักที่ลุงวิทย์มีกับ
ใช่ครับส่วนหนึ่งใช่อันนั้น
ค่ะ ภรรยาป่วยหลายคนค่ะ แต่ว่าไม่ออกมาเป็นรูปแบบนี้ <chuckles>
แต่ เขา เขาไม่มีแรงบันดาลใจมั้ง
อา <chuckles>
ของผมมันมีแรงบันดาลใจที่จะต้องฟื้นฟูให้เขาหายไง
อาใช่ใช่ ใช่ มันไม่ใช่สาเหตุหลักจากการป่วยนะคะ
แล้วก็เป็นการเพิ่มเปลี่ยนแปลงอะไรเขาเรียกอะไรสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขา
ค่ะ ใช่ อันนั้นมากกว่า
ผมก็เลยกลายเป็นว่า ไม่นอนเต็นท์ละ ก็มาทำรถให้คือมันคล่องตัวและสบายขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยว่าเออ
ม ต้องเป็นเพราะว่าจากความรักที่มีให้ค่ะ
จาก 8-9 ปีนะฮะ
ค่ะ
ผมเริ่มทำรถตอนนั้นก็เขาเลิกเสียแล้ว
ตอนนั้นก็คือเกษียณแล้วเหรอคะ หรือว่าเตรียมเกษียณ?
โอ้ผมเตรียมเกษียณตั้งแต่อายุ58
แต่ก็ยังไม่ได้ทำเลยใช่ไหมคะ?
ยังเนี่ยมาทำ 62
อ๋อ อ๋อ
มาทำตอน62ทำเดือน
ลุงวิทย์เกษียณจากอะไรคะ ขอโทษ
อ๋อทำอาชี
ทหารเรือ
พธรรมดาอาชีพแบบพ่อค้าทั่วไปแหละเป็นอาชีพช่างหมอรับเหมาก่อสร้างด้วยแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ด้วย
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ้อ ใช่ๆต้องมี
มันก็เลยลงตัวทำได้หมด
ต้อง 5 5 5 5
คันนี้ก็เลยไม่ได้จ้าง
อ๋อ
เลยทำเองทั้งหมด
ใช่ ๆ ต้องมีสกิลน่ะค่ะ
ก็ใช้มา12 เข้าปีที่ 12
ลืมเลยใหม่ก็ถามแบบ แหม ไม่ได้ดูหลักการ อะไร <laughs> ถามมั่วจริง
<laughs>
ๆ เออ คนเก่งนี่ต้อง ค่ะ ต้องทำเป็นช่างแหละ
ก็ถือว่าลงตัวโดยที่เรา เราใช้กับมันคุ้มแล้วอีกอย่างหนึ่งใช้แล้วถูกใจมีความสุขก็พอละ
ค่ะ
อะไรผมถึงบอกหลายคนนะบอกว่า คุณไปเที่ยวไหนแล้วแต่คุณใช้รถคุณ นอนรถคุณแล้วมีความสุขแค่นี้ก็พอแล้วฮะคุณก็รับได้แล้วคุณก็ไปไหนก็ได้แล้วปรับเอาใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็ปรับเอาใช่ แล้วปรับตามความต้องการเอา
จะเอา คนแบบคนอื่นแล้วเปรียบเทียบเปรียบได้หมดแล้วฮะไม่ได้
ไม่ได้ ไปถึงก็แบบไปทำให้เหมือนเลย อย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องลองใช้
ไม่ได้
แล้วก็ค่อย ๆ ทำตามที่เรา งบเรา แบบที่เราชอบค่ะมันมีหลากหลาย
ใช่ที่เราตัวตนเราชอบนะฮะแล้วไปเที่ยวแล้วมีความสุขนะฮะแค่นั้นคุณก็ใช้ได้แล้วคุณไม่ต้องลงทุนใหม่
ใช่มันมีหลากหลายมาก ใช่ค่ะ มีค่ะ เพราะว่าตัวอย่าง มีเยอะเลยค่ะ เลือกอันที่เหมาะกับเรา
เยอะครับเรื่องเนี้ย
อืม
เรื่องนี้เราบางทีเนี่ย ความชอบของคนเนี่ยเพดานไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
พออยากได้ทันสมัยอยากได้นี่พออยากได้ทันสมัยคุณก็ต้องลงทุนสูงหน่อย
อาใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ปัจจุบันเนี่ยรถที่เขาทำคล้ายแบบผมเนี่ยทำอยู่ ต้อมที่
ที่ศรีราชาค่ะ
แหลมฉบัง
ค่ะ
นะฮะอันนั้นน่ะใกล้บ้านผมเลย
ค่ะ ค่ะ
แนวนั้นน่ะ ผมมองวิเคราะห์นะแนวนั้นน่ะเป็นแนวที่เหมาะสำหรับบ้านเรา
ค่ะ แต่ถ้าข้อจำกัดของผู้หญิงตัวเล็ก ๆ อะ เอาเข้าเอาออกอะ ใหม่ก็ยังไม่กล้าใช้อยู่ดี
การเอาเข้าออกของเขาสะดวกคล้ายๆเทคนิคของยุโรปง่ายง่ายง่ายกว่าผมเยอะ
อืม อา
ของผมนี่ต้นแบบเลย ใช้วัสดุถูกแต่ของเขามันใช้ไฮดรอลิกยกขึ้นง่ายกว่าเยอะเป็นสไตล์ของยุโรป
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยมีเขาทำอยู่
ค่ะ
คิวยาวเลยใครจะไปเอาคิวยาวเลย
ใช่เปิดโรงงานใหญ่โต
ใช่ฮะ
ค่ะ
อันนั้นเหมาะสมที่สุดนะฮะบ้านเราต่อไปจะขึ้นจากรถตู้ไปเป็นตัวนั้น
ๆไปอันนั้น
เป็นแบบนั้น
แล้วก็สวิตช์จาก เป็นตู้บรรทุกไปเลยนะคะ ถอดออกได้ก็
อ่ะ ใช่ครับบ้านเราต้องใช้สองแบบนะฮะ
ค่ะค่ะ
อย่าลืมนะฮะว่ารถเราบ้านเราเนี่ยมันบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยไม่มีคันเดียว
ค่ะ
นะฮะเขาก็เอาไปเที่ยวได้
อา จอดไว้
เอาไปทำงานได้แล้วปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่หรือคนที่สร้างตัวรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ต้องรอเกษียณ
ค่ะ
เขาทำงานไปเที่ยวไปมีจังหวะเขาก็หิ้วไปเที่ยวแต่การลงทุนมันสูงหน่อย6
เอาไปด้วย ค่ะ
7
ค่ะ
5-6 แสนนะคันหนึ่งใช่ไหมฮะแต่ในระดับที่เขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำอาชีพแล้วมีฐานะดีแล้วซื้อได้ ซื้อได้ครับไม่เหมือนกับ
ค่ะ
รถที่ว่า home car หรือติดตายตัวที่มันถอดไม่ได้อันนั้น
ค่ะ ค่ะ
เขา ซื้อ
Motorhome
ต้องเอา motorhome ต้องซื้อเฉพาะจำเป็นที่มาเที่ยวอย่างเดียว ทีนี้การเที่ยวอย่างเดียวเนี่ย บางคนเนี่ย ปีหนึ่ง12 เดือนเที่ยวได้ทุกเดือนไหมครับ
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
น้อยนะครับที่จะได้ทุกเดือน 12 เดือนใช้12 เดือน
ค่ะ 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 เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้เกษียณนะคะ
ใช่
อา ค่ะ ก็
ในวัยทำงานนะทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่จริง
อันนั้นเป็นรถเฉพาะเลยที่ว่าคุณต้องไว้เที่ยว
ๆ
แต่บ้านเรามันต้องใช้สองประเภทไง
ค่ะ ถอดออกได้ก็สะดวกค่ะ ดีๆ
อ่า
ค่ะ
ไปทำงานอย่างอื่นได้นึกจะเที่ยวก็หิ้วไปเที่ยว
แล้วเขาก็ทำสไลด์ได้ข้าง ๆ ได้ด้วยนะคะ
ใช
เอ่อ <chuckles> แล้วเขาก็นิสัยดีด้วยนะคะเอ
อ่า
อ
คุณทักกับผมเรื่อยอ่ะ
ค่ะ เขาน่ารัก
น่ารัก
เขาตลกตลกดีอุ๊ย
คือผมเนี่ยกล้าลงทุนผมบอกว่าเนี่ยคนเนี่ยแจ๋วเลยแจ๋วมากเลยเนี่ยผมดีใจนะผมที่ผมดีใจนะ
เมาท์เขา <chuckles>
การพัฒนาของบ้านเราเนี่ยได้ขนาดเนี้ย
ค่ะ
ผมบอกว่าช่างเมืองไทยเนี่ยเก่งนะครับ การ ปรับปูน DIY เนี่ยเก่งมาก
เก่งเลยค่ะ
นะปีแรกที่ผมทำเนี่ยย้อนไปปีแรกที่ผมทำเนี่ยถ้าผมรับทำ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีนะมีให้ผมทำมีให้ผมทำแต่ผมปฏิเสธทุกรายเอาอย่างเงี้ยทุกรายเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะถ้าวันนั้นผมรับ มันก็ไม่เกิดวันนี้ผม
ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้
ไม่ใช่วันนี้ก็ไม่เกิดเป็นแบบนี้เกิด
ไม่ค่ะค่ะค่ะ
ผมไม่เอาผมบอกผมไม่เอาแล้วผมพอแล้ว
ค่ะ
ผมจะใช้ชีวิต
เป็นรถต้นแบบ
ไปแบบนี้
ไปแล้วค่ะก็คุ้มแล้วค่ะค่ะ
ไปแล้วเขาก็มาถ่ายไป 2 ปีแรกมาถ่ายเยอะมาก
ค่ะ อืม
มาดูไปถ่ายไปผมบอกให้ถ่าย
อ๋อ
มีคนจะให้ผมทำแต่ผมบอกผมไม่รับรายได้นี้ผมไม่เอาแล้ว
อ๋อ
ถ้าเรายังไม่ปลดยังหวังรายได้ตัวเนี้ย
ค่ะ
วันนี้ผมก็ไม่ได้มาท่องเที่ยวแบบนี้หรอก
ค่ะ
ก็กอดอยู่กับไอ้กองเงินตรงนั้น
อา <laughs>
แล้วไปหาหมอตอนไหนก็ไม่รู้
ก็ไม่ได้
<laughs> ผมไม่เอาฮะ
เออ อันนี้ได้เกินความคาดหมายนะคะตีเป็นเงินไม่ได้นะคะค่ะอันนี้ความสุขสบายใจ
ใช่ ใช่ ผมถึงบอกว่าบางคนเนี่ย บอกว่าไม่มีเวลางานยุ่ง ออกมาเที่ยวแบบนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
ผมบอกไม่ใช่หรอกเวลาคุณเท่ากันกับผม24
อา
แต่คุณไม่ยอมทิ้งงกผมบอกงก
อา อา <chuckles>
คุณก็ไม่เจอลักษณะอะไร
ค่ะไม่เจอบรรยากาศแบบนี้ไม่เจอชีวิตแบบนี้
แบบนี้ไม่เจอมิตรภาพแบบนี้
ค่ะค่ะ
หลายคนอยากออกมาพูดเรื่องเนี่ยไม่มีเวลา เราไปเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนทัศนคติเขาไม่ได้หรอก
<chuckles> ค่ะค่ะแต่เชื่อไหมคะ พอเจอแบบนี้เข้าเขากลับไปคิดทบทวนค่ะว่าเขาจะใช่ว่าเขาอยากจะมาแบบนี้ต้องทำยังไง
ใช่ครับเยอะฮะ มีเยอะฮะ บางคนก็ เอาไปทำแบบเอาไปเปลี่ยนไม่เหมือนก็จริงแบบว่าทำไปเถอะคุณใช้ได้ก็ใช้ได้
ค่ะ
นะคุณออกมาเที่ยวคุณใช้ได้แล้วมีความเอาครอบครัวมันได้ก็ได้แล้ว
ค่ะค่ะ
คุณจะเอาแบบเหมือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ได้หรอกครับนะ
ค่ะทำอย่างที่เรา
แล้วต้นทุนมันถูกคุณไปทำเองอย่างเก่งอ่ะเมื่อก่อนนี่ผมทำประมาณ
ค่ะ ค่ะ
8-9 หมื่นเอง
อ๋อ
12 ปีที่แล้วอ่ะเห็นว่ามันเราไม่ได้จ้างเลยใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
แต่หลังๆเนี่ยเข้าไปทำแสนกว่าบาทก็โอเคแล้วที่มาได้แล้ว
อืม
จากภาคเหนือลำพูนลำเพลินแล้วมาเจอกันที่งานเนี่ยแล้วก็มาทักกับผมว่าเนี่
ค่ะ
ยผมทำตามที่ลุงแนะนำ
ก็ไปทำโครงตู้ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างอื่นก็ค่อยว่ากันระบบไฟระบบน้ำอะไร
ใช่ ใช่ ว่ากันใช่มันไปเติมตรงนั้นได้ฮะ
ไปเติมต่อไป
ใช่ไหม
ค่ะ
ให้ทำให้ได้แล้วออกมาเที่ยวได้อะไรได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไปต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อสำเร็จเนี่ยมันซื้อได้แต่มันทีนี้ว่าอะไร
ใหม่ก็ ของใหม่ story ของใหม่ก็สั่งหมดเลยนะคะใหม่ก็มาคือช่วงที่ใหม่ทำอะยังไม่มี Social ใหม่ยังไม่เห็นตัวอย่างอะไรเลย
ใช่ ใช่
แล้วใหม่ก็ยังไม่เห็นว่า
ต้องคิดเองทำเองอ่ะต้องหาเองอ่ะวัสดุเองอ่ะอย่างของผมเนี่ยไม่มีเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
เพราะช่วงที่ผมทำไม่มีอะไรเลยผมก็คิดเองทำเองทำอะไรไปหาอย่างไอ้อย่างที่สำเร็จมาไม่มีเลย
ค่ะ ใช่ไม่
เราต้องมาทำเองหมด
มีวัด
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้วัสดุอันเนี้ยทำยังไงไม่รู้เราหาคิดเอง
อือใช่ <chuckles> ค่ะ
ของผม 12 ปีเป็นพลาสติกนะไม่มี
อืม
12 ปี
ไป
พลาสติกไม่มีผุนะ
ใหม่ไปขอให้ช่างเขาทำอะไร เขาก็งงกันหมดค่ะ <chuckles>
ใช่ คือประสบการณ์เขาไม่มีไง
ค่ะ ค่ะ
เราไปจ้างเขาไม่ได้
ค่ะ
แล้วให้ผมไปแนะนำผมบอกว่าผมแนะนำไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าแนะนำไปแล้วก็ไอ้ช่างก็ไม่รู้ไม่เคยทำแบบนี้อ่ะ
อะ ฮะ
แต่ให้ผมไปทำผมก็ไม่เอา
ค่ะ
เขาอยากให้ทำแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะฮะเปิด
ค่ะ อะไรมีทุกรูปแบบค่ะใช่
มีทุกชิ้นมีทุกแบบสั่งมาได้เอาทันสมัยแค่ไหนให้มีตังค์ซื้ออย่างเดียว
มีทุกแบบ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ อุ๊ย มีรุ้งกินน้ำด้วยเหรอคะ ที่ไหน ดีจังเลยค่ะ ต้นแบบจริง ๆ ถ้าใหม่เจอก่อนก็ดีนะคะ แปลว่าเราใจตรงกัน
<laughs>
คือตอนนั้นไม่มี Social ให้ใหม่ดู ใหม่ก็เหมือนกับมาของใหม่อะ จากไหนก็ไม่รู้ ใหม่ก็คิดของใหม่มาค่ะ
อืม
แล้วก็ไปให้ช่างทำตู้ทำค่ะ
คือคิดในแนวเราไงแล้วว่าผมฉันจะเอาแบบนี้เออ
แนวเดียวกัน แบบนี้ใช่ นั่นแหละค่ะแต่ใหม่ไม่มีฝีมือ
คุณทำให้แล้วกัน
ใหม่ก็ต้องค่ะ
แบบว่า อะไรอะจะไปให้บอกช่างแนะนำมันก็แนะนำไม่ถูกอะมันไม่เคยทำไง
ไม่ได้เราต้องอยากได้ ก่อน <chuckles> เราไปบอกเขา
เออ
ไปตื๊อเขาค่ะ
เดี๋ยวนี้สังเกตนะฮะ
ไปตื๊อเขา
กรุงเทพเนี่ย จากที่เคยทำรถไอ้ฟุตทัชเปลี่ยนมาทำเป็น
อันนี้หมดแล้ว
แนวนี้เยอะแล้วตอนเนี้ย
ใช่ๆ
คือแนวนี้กระแสมันมาแรงไงอย่างที่ผมบอกอะแล้วฟุตทัชมันหาคนที่แบบมาทำยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพอออกไปคันหนึ่งมันก็กลายเป็นว่าต่อยอดได้
ค่ะ เขาคล้าย ๆ จริง ๆ เขาทำ Food Truck อยู่แล้วล่ะ เขาปรับมา
เหมือนไอ้ไก่อะ
ทำแบบนี้ค่ะ ค่ะ
ไก่อะผมบอกแนวไก่เจ๋งว่ะ
ค่ะ
เองทำไว้เป็น10 ชุดส่งไปได้เลย
ขายไปเลย <chuckles> ค่ะ
เร็วด้วย
ค่ะ
ผมบอกไก่แนวนี้
จอง Pajero เลย ก็คือแบบรู้เลยว่าต้องตัดเท่าไรๆแล้วก็ค่ะ
รู้เลยแค่ไหนแค่ไหนใช่ไหมเออ
โค้งเว้ายังไงกี่เซน
ไก่สายเบนานมันวางของมันเดียวแล้วเดี๋ยวนี้พัฒนาไก่ทำแล้วสวยด้วย
ค่ะ ใช่ฝีมือเขาดีนะคะ
สวยด้วย
ใหม่เอาคันเล็กใหม่เอาคันเล็กไปทำ
ฝีมือดีนะ
ใหม่เอา Mira ไปต่อคิวน้องไก่ได้หลายปีแล้ว
เออฝีมือดีนะครับ งานละเอียดเนียนด้วยนะ
ค่ะ ใช่ๆ ฝีมือดีค่ะ
และ และที่ทำมาเนี่ยใช้ได้ประโยชน์ได้หมด
ค่ะ
สวยผมบอกว่า
อุ๊ย นี่ชมช่างไปหลายคนแล้วนะคะเนี่ย <laughs>
<laughs> ไอ้ที่อย่างที่ผมบอกไงผมดูแล้วผม
คลิปนี้ใช่ ช่างดี
ดีใจนะ
ๆ นี่แบบเออค่ะ
ผมว่าผมดีใจว่าเขาอ่ะพัฒนาและสร้างอาชีพให้เขาได้
ค่ะ
จากเดิมตรงเนี้ยช่างเฟอร์นิเจอร์มาสมัยก่อนเนี่ย
อือค่ะ
มันหางานยากตอนหลังที่ก่อนโควิดเนี่ยตกงานเยอะ
เดี๋ยวนี้ ค่ะ ค่ะ
พอได้ตรงนี้มาหลายช่างเพียงแต่ว่าแต่ละช่างเนี่ยนะฮะ ถ้าฝีมือดีซื่อสัตย์ บริการและประทับใจนะฮะ
นิสัยดี
นิสัยดี
<chuckles>
งานไม่มีตกครับ
เป็นกันเองค่ะค่ะ
ไม่ใช่ทิ้งงานงานไม่มีตกแล้วครับต่อเนื่องได้หมดแหละ
ค่ะ ค่ะ จริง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 
ทั้งหมดเนี่ยผมชมไก่อย่างเดียวว่าไอ้แม่ง
จริง ค่ะ ค่ะ
แจ๋วจริงๆไอ้คนเนี้ย
ค่ะค่ะ
หัวดีด้วย
ค่ะ
ฝีมือดีด้วย
ใช่ ใช่ ๆ
อัธยาศัยดีต้อนรับดี
ใช่ใช่ ๆ ดีนะใหม่แบบไปคอนแท็ก
มันยังหากินได้อีกนาน
เกือบทุกช่างเลยค่ะ <laughs> รถใหม่ก็แบบไปขอร้องเขาเกือบทุกช่างค่ะ แต่ใหม่ทำอีกคันใหม่ที่บ้านก็จะเอาทุกคันไปทำหมดอะค่ะ
ถ้าเปรียบ เกี่ยวกับงานในรถนะฮะ เราไม่ได้ดูถูกช่างอื่นนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าผมสัมผัสมาเนี่ยไอ้ของไก่มันเนี่ยมันทำเนียน
ค่ะ
งานเรียบร้อย
ค่ะ
สวยและแบบออกมาแต่ละอย่างเนี่ยมันกระชับ
ค่ะ
ไม่เทอะทะ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> แล้วส่วนหนึ่งมันใส่ใจทุกคันเลย
ดูดีนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดูดี
ก็คือช่างไม้เหมือนกัน แต่ทำไมงานออกมาดูมีสไตล์ของตัวเองนะคะ
ฝีมือช่างแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อา ช่างอื่นใหม่ก็เห็นเนี๊ยบ แต่ดูไก่ดูออกว่างานมันจะสวยบอกไม่ถูกค่ะ
ใช่ ขนาดผมดูใน YouTube ผมยังรู้งานมันเนียนเลย
ใช่ ใช่ใช่งานไก่ใช่
ยังไม่เคยไปบ้านมันเลยเนี่ย
ใหม่ไปบ้านเก่า
เหรอบ้านเก่าอยู่พัฒนัท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใหม่เอาคันเล็กอะไปทำ
เดี๋ยวนี้มันอยู่ชะอมแล้ว
เขาทำแต่ Pajero นะ แต่พอใหม่จองคิวใหม่เอา Mira ทำ เขายอมด้วย <chuckles> ใหม่จะเป็น
เออ ต้องขึ้นแบบใหม่นะ
จะ ใช่ เป็น Mira คันเดียวที่เขายอมทำแน่เลย
ใช่ต้องขึ้นแบบใหม่นะครับต้องวาดแบบต้องขึ้นแบบใหม่เลยพิมพ์แบบใหม่เลยนะครับ
<chuckles> ใช่ ใช่
เพราะพวกนี้ผม
ใหม่ก็ไม่รู้ถึงความยากลำบากของน้องเขาหรอกใหม่จะทำ
ใช่
ก็เขาก็ยอม
แต่ถ้าบล็อกเดียวหมายว่าบล็อกเดียวปาเจโร่เนี่ยนะโอ้10 ชิ้นเลยส่งต่างจังหวัดได้ด้วย
ก็ทำได้เลย แล้วใหม่ไปได้อันนั้นมาด้วยค่ะ power box อันใหญ่อะ ได้จากไก่ด้วยสวยเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นไม้รอบเลยใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไม้เลยใช่ไหมล้อมเลย กล่องไฟเบอร์วอล์ก
ใช่ ๆ อืม ใหม่ก็ ไปหาทุกช่างที่มีฝีมือแหละค่ะ จริงๆอะ ใหม่อะเป็นอย่างนั้นจริงๆของใหม่ในรถนี่ทุกช่างที่
อืม แต่เดี๋ยวนี้ มันเกิดช่างที่อะไร no name มาเยอะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ช่างที่บางทีว่าเกิดใหม่ๆเราไม่เห็นฝีมือเราก็ไม่กล้าไป
ค่ะ ค่ะ
พูดในมุมนี้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสกับเขาแต่ไอ้ไก่นี่ผมสัมผัสมาผมก็รู้ว่าฝีมือมันดี
ค่ะ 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 ใช่ๆงานมีสไตล์ค่ะ
ผมคิดว่าการันตีว่ามันดีงานดี
ดีนะเนี่ยใหม่ได้สัมผัสกับตัว <laughs> คุยรู้เรื่อง <laughs> คุยรู้เรื่อง ใหม่ไปบ้านไป
ใช่
รู้จักค่ะ ใหม่ของรถของใหม่ก็จะมี
นี่เดี๋ยวก็เจอ ที่จิ๊บนั่นแหละ
ค่ะ
มันก็เขาก็มาเมื่อเจอที่ของไอ้ดรกลางเนี่ย
ค่ะ ดร.กลางปีที่แล้วเราจอดใกล้กัน <chuckles> เจอกันครั้งแรก
ใช่ ปีนี้ผมก็ไปก่อน ผมไปล่วงหน้า5 วัน ทีเนี้ย
อืม
เขามีวันที่20
ค่ะ จอดที่เดิมไหมคะ
น่าจะเดิมนะเพราะช่องนั้นเนี่ยช่องนั้นมันเหมาะสำหรับเราจอด
นะ คะ ค่ะ มันมีระเบียงให้นั่งด้วยนะคะค่ะ
ใช่ มีศาลาให้นั่งอุ๊ย
โอ้
ฝนตกซะแล้ว
ตกแรงเลย อ้อ ใหม่ได้ตรงนี้ <laughs>
เออได้ได้ได้ตรงนั้นนั่งไม่เป็นไร
อ๋อ บรรยากาศฝนตกเล็กน้อย อันนี้ไม่ขออนุญาตลงได้ใช่ไหมคะ
ได้
ค่ะ
เขาบอกเขาจะเราขาได้
ค่ะ ฝนตกก็อากาศดีกลางคืนนี่ประมาณกี่องศาคะเนี่ย
เมื่อเช้า20
อ๋อ
แต่วันก่อน2 วันก่อนนี่ 18 องศา
อ๋อ ปีนี้เขาหนาวช้านะคะ
ใช่ปีนี้น่าจะไม่หนาวเท่าปี ที่ผ่านมานะ เพราะปีที่ผ่านมานี่ผมอยู่10 14 13 14 15 องศา
อ๋อ
ปีที่ผ่านมานะ
เลขหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ไหม หรือว่าหยุดแล้ว
ฝนตกฝนตกฝนตก อืม
ข้างบนน่ะ
ค่ะ
ลิงเยอะนะ
ข้างบนยุงเยอะเหรอคะ
เยอะ ลิง
ลิงอ๋อ
เผลอเปิดประตูไว้ไม่ได้เลยนะ
อ๋อลิงทั้งนั้นเลยเหรอคะ
ฝูงหลายฝูงเลย
อืม
เนี่ยหนีมาจากข้างบนว่า กวนจนเขาวางของไม่ได้
อ๋อ อ้าวนี่ยังเป็นหน้าฝนอยู่เนี่ย <laughs> ตกซะเลย
อย่างหน้าฝนไม่ใช่หน้า
เราจะปิดคลิปกันนะคะฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ <laughs> ขอดูครัวหน่อยนะคะ <laughs> มาเยี่ยมชมครัวหน่อยนะคะ อันนี้แม่ครัวต้องพักร้อนอยู่ค่ะ
เลย อย่างให้
ค่ะกล้วยใช่ไหมคะเอามาทำอะไรคะ โอเค
เฮียวิทย์เขาบอกเขาจะต้มเองกล้วยบวชชี
อ๋อต้องแช่ไว้ก่อนใช่ไหมคะ นี่นะคะมา
สาดแล้ว อ้าวสาดแล้วอีก
ชมครัวชมครัวชมครัว
โอ้ย ต้องไปเอาหน้าลงอีกดิ ลมมันแรง
นี่ครัวจริงๆแต่แม่ครัวหยุดพักผ่อนค่ะ
ไม่มีลม
<laughs> วันนี้แม่ครัวหยุดพักผ่อนตัวจริง ใช้สูตร2ไปก่อนใช้อาหารสูตร2ไปก่อนค่ะ
ฝนตกกันนี่
แรงซะด้วยค่ะ เราจะปิดคลิป แบบไหนดี รถเรา ไปทำ
เอา
ยังไงดี
ลงหน่อยนะ
อ๋อเดี๋ยวใหม่ต้องแปะสติกเกอร์หน่อยนะคะเนี่ย <laughs> ยังไม่มีสติกเกอร์ของใหม่เลย
อยากลงเหรอ
อ่ะฝนตกรุนแรงมาก รถเราอยู่นี่นะคะ ไปละปิดคลิปปิดคลิป กันฝน ลุงวิทย์ กำลังกางที่กันฝนให้ป้าเกียวนะคะ ฝนตกแรงเลยต้องแต่ง โชคดีจังเลยค่ะ เหมือนมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ขอบคุณมากค่ะ